สวัสดีครับผมแบงค์ IToYou Channel นะครับวันนี้ผมก็จะมารีวิวเครื่องฟอกอากาศนะครับ ก็ข้างหน้าผมนี่เลยนี่เครื่องฟอกอากาศตัวนี้นะครับ เป็นยี่ห้อ Sharp นะครับ แล้วก็รุ่นของมันก็เป็น FP J สามศูนย์ T A B นะครับ Black ก็คือเป็นสีดำนะครับนี่หน้ากล่องก็จะเป็นรูปของตัวนี้เลยครับเป็นของ Sharp นะครับมีเทคโนโลยีด้วยนะครับเทคโนโลยีของเขาที่เขาบอกมาว่ามันจะมีแบบว่า Plasma Cutter นะครับอันนี้เทคโนโลยีเฉพาะของ Sharp ของเลยนะครับแล้วก็มีการกรอง HEPA นะครับนี่ก็จะไม่มีอะไรมากนะครับบอกราคาเลยครับตอนนี้ผมซื้อมา สองพันสองร้อย เองนะครับตัวนี้สั่งมาจาก Shopee ช่วงนี้อากาศมันไม่ค่อยดีครับฝุ่นเยอะก็เลยเอามาทดลองใช้นะตัวถูกๆเรายังไม่ต้องลองของแพงนะครับผมก็เลยลองของถูกๆก่อนผมก็เห็นในรีวิวก็เลยเอามาทดลองใช้เหมือนกันแล้วก็เอามารีวิวเป็นสไตล์ช่องของผมด้วยนะครับ แกะเลยดีกว่า ดึงออกมาเลยครับ หน้าตาตัวเครื่องก็จะเป็นแบบนี้เลย ผมก็จะมานั่งรีวิวตรงนี้ อันนี้ก็จะเป็นตัวเครื่องนะครับด้านหน้า แล้วก็ด้านหลังด้านหลังมีอันนี้ติดไว้ด้วย แกะเข้าไปเลยครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวกรองส่วนด้านหลังมันนะครับ นี่นะครับแกะมาตะแกรงเป็นแบบนี้แล้วก็จะเป็นส่วนของ ฟิลเตอร์ ตัวกรองนะครับยังไม่ได้แกะเลย ก็แกะไปเลยครับ เราก็ใส่ไว้เหมือนเดิมเลยครับ ชึบนี่แบบนี้นะครับ แล้วก็ตัวนี้ ปิดเหมือนเดิม ปึ๊บ คือ ปุ่มกดข้างบนนะครับ มีบอกหมดเลยนะครับ เปิดโหมด มีระบบอันนี้ด้วยนะครับ ที่มันปล่อยประจุออกมา Clean Ion Shower ครับเปิดเดี๋ยวเราต้องไปลองใช้เลยดีกว่า ส่วนอันนี้ก็จะเป็นคู่มือมันนะครับ ถ้าเราไม่เข้าใจอะไรหรือว่ายังไงเราก็มาอ่านคู่มือเอาก็ได้นะ คู่มือมันก็เป็นภาษาไทยเลยนะเนี่ย คู่มือภาษาไทยหมดเลยครับ ไม่ยากเลย ใครเอาไปใช้ใหม่ก็ใช้ไม่ยากนะครับ ตัวนี้ มีบอกวิธีหมดเลย มีทำความสะอาดก็มีนะครับ นี่เวลากดเลือกโหมดก็มีบอกหมดเลยครับว่าโหมดอะไรใช้ยังไง เออเราต้องไปใช้จริงเลยดีกว่าครับ มีคู่มือ คู่มือดีมาก โอเคครับ ตอนนี้เราก็จะพร้อมในการทดลองใช้เครื่องมาแล้วนะครับ เราก็จะไปอันนี้เลยเสียบปลั๊กมัน นี่ปลั๊กหัวปลั๊กก็จะเป็นแบบนี้นะ เราจะเสียบที่ปลั๊กไปเลยครับ เราก็จะมาลองเปิดเครื่องเลย นี่นะครับ ปุ่มเปิดอยู่ทางขวามือ เปิดไปเลยนะครับ ตอนนี้เครื่องทำงานแล้วนะครับ มีลม ก็ไปดูโหมดนะครับ โหมดก็คืออันนี้น่าจะเป็นแบบลมแรงนะครับ อันนี้ก็น่าจะเป็นแบบว่าโหมด sleep นะครับ รูปพระจันทร์ แล้วก็ถ้าเป็นตรงกลางก็น่าจะเป็นแบบเหมือนเบอร์หนึ่งเบอร์สองครับ ลมปานกลางกับลมแรง พอเปิดมาถึงก็จะเป็นลมแรงเลยนะครับ เดี๋ยวผมลอง กดโหมดให้ดูนะครับว่าไปโหมดอื่นแล้วมันจะเป็นแบบไหน อันนี้เป็นแบบโหมด sleep เสียงก็จะเงียบนะครับ แต่ว่ามีลม ลมแบบอ่อนๆเบาๆครับ เสียงจะเงียบๆ เดี๋ยวเราไปโหมดอื่นนะครับ โหมดนี้ลมก็จะแรงขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับ แล้วเราก็ลองไปโหมดแรง นี่ ระดับสามมันก็จะแรงมากเลย งั้นเดี๋ยวผมขอเป็นโหมด sleep ก่อนแล้วกันนะครับ เดี๋ยวถ่ายคลิปก่อน ก็จะเป็นโหมดนี้ครับ เขามีบอกนะครับว่ากด กดสามวิก็คือปิด ลองโหมดอันนี้นะครับ Clean Ion Shower นะครับ กด อ๋อ นี่ก็จะเป็นแบบเป็นฟังก์ชันมันนะครับ มีตั้งเวลาเปิดปิดได้ด้วยนะครับ สมมุติผมตั้งไว้สักสี่ มันก็จะขึ้นสี่ชั่วโมงแล้วก็หยุดนะครับ เครื่องมันก็จะหยุดทำงาน หรือไม่ก็เป็นแปดก็ได้ มีสี่กับแปดครับให้เริ่มเลือก ส่วนไฟนี้ก็จะเป็นไฟเตือนกรองเรานะครับ กรองตัวนี้อยู่ได้ เขาบอกว่าอยู่ได้ประมาณสองปีนะครับ เราค่อยเปลี่ยนทีหนึ่ง มันจะมีไฟขึ้นด้วยนะครับ ถ้ากดสามวิก็คือไฟมันจะหยุดนะครับ เดี๋ยวผมลองกดดิ หนึ่ง สอง สาม อ้าว ไม่เห็นหยุดเลย หนึ่ง สอง สาม อ้าว ไฟดับไปละ เหมือนเปิดปิดไฟเฉยๆนะครับ แต่ผมลองเปิดไว้ดีกว่า เปิดไว้เหมือนเดิมนั่นแหละ นี่ เปิดปิดไฟก็แค่กดสามวินะครับ โอเคครับ ตอนนี้ก็เหมือนว่าเราจะตั้งให้เครื่องมันทำงานเลยนะครับ ตั้งไว้แบบนี้เลย เพื่อนๆอาจจะได้ยินเสียงลมมันนะ ลมก็จะประมาณนี้เลย ลมมันขึ้นมาตรงนี้ โอเคครับ ก็ปล่อยให้เครื่องมันทำงานไปเรื่อยๆเลยนะครับ เพราะผมก็ยังเป็นมือใหม่หัดใช้เหมือนกัน ลองซื้อมาครับ ตัวนี้ก็แค่ สองพันสองร้อย บาทเองนะครับ เป็น Sharp นะครับ สามารถกรองฝุ่นได้ ศูนย์จุดสาม ไมครอนนะ ตามที่เขาเขียนไว้เลยนะครับ ได้ถึง เก้าสิบเก้าจุดเก้าเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ แล้วก็มีระบบเทคโนโลยีของเขาด้วยครับ Plasma Cluster อืม อันนี้ผมก็ไม่ค่อยจะรู้เรื่องเท่าไหร่เนาะ ก็ถ้าเกิดใช้อะไรไม่เป็นผมก็จะเปิดคู่มือเอานะ เพราะคู่มือมันก็เป็นภาษาไทยสามารถอ่านได้ง่ายๆอะไรด้วยนะ ปุ่มกดอะไรก็มีไม่เยอะนะ ใช้ง่ายๆเลย ปุ่มกดก็มีแค่นี้เองอะ ถือว่าเป็นตัวใหม่สำหรับเริ่มต้นนะครับ สำหรับคนที่จะใช้เครื่องฟอกอากาศครับ รุ่น Sharp ตัวนี้ ก็เป็นคลิปมาแนะนำดีกว่าเนาะ ส่วนตัวผมเองก็เป็นมือใหม่ที่ว่าหัดลองใช้ด้วยเหมือนกันเนาะ ก็ลองใช้ไปดูสักพักหนึ่ง ถ้าเกิดว่าดีไม่ดียังไงเดี๋ยวก็คอมเมนต์มาได้เรื่อยๆเลยนะครับ เดี๋ยวผมก็จะตอบให้เรื่อยๆนะครับ ว่าหลังใช้ไปมันจะมีปัญหาอะไรด้วยไหม ส่วนคลิปนี้ก็จะเป็นแบบการเปิดแล้วก็ทดลองใช้นะครับ ก็ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามให้กับช่องผมด้วยนะครับ กดไลค์ให้ด้วยก็ดีนะครับผม แล้วก็ไปเจอกันในคลิปต่อไปนะครับ เผื่อมีอะไรมารีวิวไปเที่ยวอะไรก็ติดตามไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับผม